สวัสดีค่ะเฟอร์เรทเฟอร์ใจกลับมาแล้ว วันนี้จะพามาดูความซนของเจ้าเฟอร์เรทกันค่ะ ยังไม่ทันเริ่มเลย ออกฤทธิ์ซะแล้ว ความซนของน้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสร้างความเสียหายมากเท่าไหร่ แต่ก็บางทีก็ต้องระวังอยู่ค่ะ เพราะว่าน้องชอบปีนป่ายที่ต่างๆ หรือว่าขโมยของไปซ่อน ซึ่งบางทีอาจจะเป็นของสำคัญของเราก็ได้ เนี่ยดูสิ มันยอมซะที่ไหนอะเวลาน้องเจออะไรที่ถูกใจแล้วก็สามารถขโมยไปได้เนี่ยเขาก็จะชอบคาบเอาไปเก็บตามซอกมุมต่างๆค่ะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีมุมโปรดของตัวเอง ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของแม่ๆหรือว่าพ่อๆเฟอร์เรทนั่นเองค่ะ ที่จะต้องคอยตามไปเก็บของพวกนั้นคืนกลับที่เดิม เรื่องปีนป่ายเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยปีนเก้าอี้ทำงาน ที่เคยเห็นพีคๆที่สุดก็คือปีนประตูมุ้งลวดเลยค่ะ นอกจากความซนแล้วเนี่ย เวลาเราดุน้องเนี่ย น้องก็จะชอบทำหน้ามึนๆ แล้วก็เฉยๆไปทำอย่างอื่นด้วยค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสำเร็จจริงๆหรือเปล่า อาจจะไม่ ดูสิ ถึงเด็กๆจะดูตัวเล็ก ดูสร้างความเสียหายให้ไม่มากก็ตาม แต่ว่าเขาก็ซนนะคะ ซึ่งทุกครั้งที่เราปล่อยน้องออกมาเนี่ย ก็จะต้องคอยดูแลน้องอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ ทั้งเพื่อความปลอดภัยของน้องเอง แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินเราเช่นกัน และวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปซนต่อก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย